สำหรับน้องๆที่ไม่ชอบวิชาพละนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าวิชาพละเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง หลายคนคิดว่ามันร้อน มันเหนื่อยนะครับ มันไม่สนุกถูกทำโทษบ้างอะไรบ้าง จริงๆเราควรออกกำลังกายแล้วก็มีความรู้สึก happy นะครับแล้วก็ออกกำลังกายแล้วรู้สึกเท่เราจะสังเกตว่าทุกคนจริงๆชื่นชมนักกีฬา นะครับ จริงๆแล้วพละศึกษาเนี่ยเป็นวิชาที่ใช้กีฬาไม่จำเป็นว่าต้องเป็นกีฬาอะไร เป็นสื่อที่จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยพัฒนาร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมสติปัญญานะครับก่อเกิดการพัฒนามากขึ้น ซึ่งจริงๆเนี่ยน้องๆหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าสำหรับวัยรุ่นเด็กๆเนี่ยต้องมีการเคลื่อนไหวนะครับทำให้เหนื่อยหายใจเร็วหัวใจเต้นแรงเนี่ยวันละ 60 นาที ฉะนั้นถ้าเราไม่มีกีฬาที่ชอบเราไม่มีทักษะเนี่ยเราก็จะไม่มีความสามารถตรงนี้วันๆเราก็จะไม่เคลื่อนไหวเราก็ไม่มีการออกกำลังกาย ฉะนั้นจริงๆอยากให้น้องๆลองเปิดใจแล้วก็สนุกกับวิชาพละให้มากกว่านี้ เพื่อจะเป็นการเพิ่มกิจกรรมทางกาย เราสามารถเอากีฬาตรงนี้ไปเล่นได้ในเวลาว่าง ลองดูนะครับ